วันนี้นำมาชวนคุยนะคะ ชวนฝึกโยคะสบายๆ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงของเรากันนำค้นพบว่ามีหลายๆโรคนะคะ ของผู้ฝึกโยคะของนำที่หลังจากที่ได้เริ่มฝึกโยคะแล้วสักช่วงหนึ่งสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลแล้ว โรคแรกเลยที่จะหายแบบแน่ๆ แน่ๆเลยนะคะ คือออฟฟิศซินโดรมค่ะ คือเจ้าการปวดเกร็งนะคะ ตามคอบ่าไหล่แขนต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ วัยสมัยนี้ที่เป็นวัยทำงานนะคะ พบว่าจะเป็นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างมากเลยนะคะ โยคะแน่ๆเลยค่ะ ถ้าฝึกแล้วนะคะ รักษาออฟฟิศซินโดรมได้แน่นอนนะคะ ฝึกให้ถูกต้องตามท่า คราวนี้เคสของนำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเคสที่ได้รับการดูแลนะคะ ไม่ได้ฝึกตาม สตูที่เป็นในปริมาณหลายๆคนนะคะ เมื่อได้รับการดูแลนำก็จะเห็นว่าผู้ฝึกคนนี้เนี่ยก็จะสามารถทำท่าแบบนี้ได้ถึง option ไหน เวลาเราที่เลือกให้ท่าในการฝึกโยคะกับใครสักคนนะคะ เราจะต้องดูให้เห็นร่างกายของเขาว่าจริงๆแล้ว option ในการที่จะทำของเขาเนี่ยเขาทำได้ option ไหน ซึ่งผู้ฝึกของนำเนี่ยจากเคสแรกเลยนะคะ ที่นำให้เขาเนี่ยเขาจะทำได้ใน option ที่ เริ่มแรกวันแรกเลยเนี่ยคือง่ายสุดๆเลย เอาแค่เอาแค่ยืนธรรมดาให้ได้ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ จนณวันนี้เขาฝึกมาค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะถี่ในหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็ แล้วก็ฝึกมาเป็นสักช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว ก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะทำท่าใน option ที่ สอง สาม สี่ ไปได้เรื่อยๆแล้วในท่านั้นๆนะคะ จริงๆแล้วจะบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาการฝึกเนี่ยให้มากให้ complete มากขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นแค่สภาพทางร่างกายที่ร่างกายจะได้อะไร แต่จริงๆแล้วโรคต่างๆที่ที่ให้ผลกับร่างกายเรานั้นเนี่ยจะหายตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์แรกที่เริ่มทำการฝึกแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเหมือนกับยิงนกนัดเดียวเนี่ยได้ได้หลายเรื่องใช้กระสุนนัดเดียวนะคะ ได้ได้หลายเรื่องของร่างกายมากๆเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสุดๆเลยนะคะ โยคะเนี่ยนำจะแนะนำให้สำหรับทุกๆคนเลย ควรจะฝึก เริ่มตั้งแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆ ยืนเดินแทบจะไม่ไหวจริงๆ ก็โยคะลงไปใส่ได้ ลงไปทำให้ร่างกายคนนั้นเนี่ยแข็งแรงได้ หรือคนที่คล่องตัวคล่องแคล่วอยู่แล้วก็โยคะ โยคะก็จะช่วยให้เขาสามารถมีดีเทลในการฝึกที่มากมายกว่าเดิมได้ หลายๆแบบเลยนะคะ เราสามารถเลือกโยคะมาให้เหมาะแน่ๆ เหมาะกับร่างกายเราได้แน่ๆ โรคแรกที่จะหายออฟฟิศซินโดรมแน่นอนค่ะ แล้วก็ปวดเมื่อยเนื้อตัวตามส่วนต่างๆของร่างกายก็จะหายเป็นลำดับรองๆต่อมานะคะ อย่างเช่นผู้ฝึกโยคะของนำส่วนใหญ่ นอกจากออฟฟิศซินโดรมหายแล้วก็หายปวดหลัง หายปวดหลังส่วนล่าง หายปวดขา หายปวดข้อเท้าไปเลยในตัว และที่ไม่ได้หายแต่ได้เพิ่มก็คืออย่างเช่นเคสของเราจะเห็นนะคะ คนที่นั่งยองๆไม่ได้เลย เพราะว่าเส้นเจ้าเอ็นร้อยหวายด้านหลังเท้านะคะ ไม่ยืด กล้าและกล้ามเนื้อหน้าเท้าเนี่ยไม่หดตัวไม่ยืดนะคะ ไม่ยืดไม่หดเนี่ยจะทำให้ผู้ฝึกเนี่ยไม่สามารถนั่งยองๆได้ ในเคสนี้นะคะ เราก็ มีเคสนะมีเคสที่ฝึกตั้งแต่นั่งยองไม่ได้จนนั่งยองได้ปกติ แล้วก็สามารถที่จะพลิกเท้าไปมาจากนั่งพื้นขึ้นมานั่งยอง แล้วก็ลงไปนั่งพื้นแล้วก็ jump back กลับไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเลือกการฝึกให้เหมาะกับรูปแบบของเราได้ เพราะทุกๆการฝึกนำจะเน้นให้ทุกคนเนี่ยฝึกแล้วมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น คือฝึกแล้วมี power ในตัว มีกำลังแขนกำลังขาที่จะพัฒนาต่อยอดไปในท่าลึกๆต่างๆของโยคะได้นะคะ ลองมาฝึกโยคะกันดูค่ะ เราจะไม่ค้นพบว่าเราจะไม่ได้เราจะไม่ใช่เป็นคนที่ฝึกแต่ basic class นะคะ เราจะสามารถไปในท่าที่ลึกๆ เพื่อให้เส้นต่างๆ ความยืดหยุ่นและกล้ามเนื้อต่างๆของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ นำเน้นนำเน้นย้ำเสมอเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรคะ เราทำเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยยืดหยุ่นคล่องตัว แล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้คือภายนอกที่เห็นแต่จริงๆแล้วภายใน ร่างกายภายในของเราดีหมดเลยค่ะ หลายๆโรคที่ผู้ฝึกของนำเป็นนะคะ ตั้งแต่ หัวใจ เนาะ ความดันโลหิต เบาหวาน กรดไหลย้อนต่างๆ กระเพาะอาหารทุกอย่างขับถ่ายยาก ลำไส้มีปัญหานะคะ ระบบขับถ่ายมีปัญหา มดลูกรังไข่มีปัญหาหลายเคสและหลายคนนะคะ ก็สุขภาพดีขึ้นได้จากการฝึกโยคะ เพราะเราจะเห็นนะคะ คนฝึกโยคะจะเห็นเองว่าในท่าฝึกโยคะหลายๆท่าเนี่ยจะมีท่าที่กดนวดลงไปที่ อวัยวะในช่องท้อง กดนวดลงไปยังรังไข่มดลูก กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ หลายๆท่า และไม่ใช่กดนวดด้วยอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นการกดนวดด้วยอวัยวะภายในร่างกายของเราเองนะคะ อย่างเช่นท่าที่พับขามาแล้วก้มตัวลงไปเพื่อที่จะไปจับนิ้วมือนิ้วเท้าอย่างในเซตนะคะของจานุสีศาสนะนะคะอัดดะบัดดาปัดมาปัจจิโมตานาสนะ เซตพวกนี้ค่ะ เป็นเซตท่าที่กดนวดลงไปที่อวัยวะช่องท้องนะคะ แต่จริงๆแล้วมีหลายๆท่านะคะ แต่ ที่เป็นเบสิกและพวกเรานึกได้เนี่ยก็จะมีเซตท่าในกลุ่มพวกนี้นะคะ นวดอวัยวะในช่องท้องทุกอย่างเลย และเมื่อ อวัยวะในช่องท้องในร่างกายในส่วนของร่างกายของเราได้ถูกกดนวดนั่นหมายถึงว่าเขาก็จะได้รับการออกกำลังกายไปด้วยเนาะดีมากๆค่ะโยคะเนี่ยถ้านำพูดถึงแล้วจะมีแต่ข้อดีข้อดีแล้วก็ข้อดีนะคะมาฝึกโยคะกันค่ะฝึกให้เป็นฝึกแล้วเนี่ยไม่นำพาความบาดเจ็บมาสู่ร่างกายฝึกแล้วให้ร่างกายเนี่ย ยังคงความ ยืดหยุ่นมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น สร้างกล้ามเนื้อให้มีมากขึ้น โยคะเป็น weight training ที่นะคะที่ใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อที่ดีของนำ นำไม่ได้เล่นเล่น weight อย่างอื่น นำไม่ได้ออกกำลังกายในฟิตเนสหรืออย่างอื่นนะคะ นำเป็นคนที่ฝึกโยคะอย่างเดียวค่ะ และกล้ามที่ได้มาจากในการฝึกโยคะเนี่ยก็จะเป็นกล้ามที่เท่ากับน้ำหนักตัวของเรา เราจะไม่ได้กล้ามใหญ่เหมือนพี่ๆในฟิตเนสที่เขาจะแขนใหญ่เป็นกล้ามเป็นปีกขึ้นมานะคะ แต่ในโยคะเนี่ยจะเป็นกล้าม จะมีแขนมีความแข็งแรงเท่ากับที่ร่างกายเราต้องการนะคะ ทั้งกล้ามขากล้ามแขนเลยค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโยคะนะคะ สร้างให้สุขภาพร่างกายเราดีมากๆ และสิ่งสำคัญเลยที่เรานึกไม่ถึงอีกอย่างหนึ่งคือสุขภาพใจค่ะ ทางใจของเราก็จะมีความสงบสุขมากขึ้น นำต้องพูดว่าสงบสุขเลยนะคะ เพราะเราจะเปรียบเสมือนเวลาตอนที่เราฝึกโยคะเนี่ยเหมือนได้เราได้ทำสมาธิไปด้วยนะคะ ทำสมาธิไปด้วย ออกกำลังกายไปด้วย ร่างกายก็แข็งแรงเพิ่มตามไปด้วยนะคะ ได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะในการฝึกโยคะ แล้วก็เราก็สามารถฝึกได้ทุกวัน ฝึกได้เช้ากลางวันหรือเย็นๆยามบ่ายเช้าตื่นมาเนี่ยก็สามารถฝึกได้ ยืดเหยียดวอร์มร่างกายต่างๆได้ นำจะมีคลิปโยคะมากมายเลยนะคะ ที่นำทำไว้ใน YouTube สามารถตามดูนะคะ เพราะแต่ละคลิปเนี่ยจะเป็น transition การฝึกนะคะ จากง่ายไปยากนะคะ หรือใครที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ advance อยู่แล้วก็จะสามารถฝึกได้แบบสบายๆ แล้วก็จะใส่ option ที่ตัวเองสามารถทำได้ลงไปกับท่าฝึกที่นำให้ไว้ก็ได้ ลองฝึกโยคะกันดูค่ะ โยคะฝึกแล้วเนี่ยดีมีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันในคลิปเชิญชวนการฝึกโยคะแบบนี้อีกนะ แล้วฝึกโยคะด้วยกันค่ะ เราจะแข็งแรงสุขภาพดีไปด้วยกันสุขภาพดี เดี๋ยวนี้ที่นี่ตรงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปที่ไหนวันไหนนะคะ สุขภาพดีเริ่มกันตั้งแต่วันนี้ปัจจุบันเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ